ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของหลวงปู่สวง EP 118 ตอน หลวงปู่สวงคุยทางจิตกับหลวงปู่หมุน สองอริยะแห่งศรีสะเกษ สนทนากันทางจิต หลวงปู่เป็นพระที่มักน้อยสันโดษสมถะ มีอุเบกขาสูงสุด ให้ความเมตตากับผู้ที่ไปหาทุกคน จึงทำให้มีผู้คนต้องการเข้าไปกราบไหว้หลวงปู่สวงเป็นจำนวนมาก บางคนก็สมหวัง มีโอกาสได้กราบนมัสการ บางคนไปไม่พบ ก็ต้องนั่งรอนอนรอ จนกว่าหลวงปู่จะกลับมา ถึงแม้ว่าจะพบความยากลำบากเพียงไรก็ยอมทน เพียงขอให้มีโอกาสกราบหลวงปู่สวงสักครั้งหนึ่งในชีวิต ทุกคนต่างทราบกันดีว่า หลวงปู่สวง ท่านได้ฉายาว่า ขรัวขี้เถ้าเผาแหลกลาน โยมถวายเงินเป็นฟ่อน หลวงปู่สวงก็โยนเงินลงกองไฟเสมอๆและทุกครั้ง หลวงปู่สวงจะให้เหตุผลว่า เงินมันไม่ดี มันเป็นกิเลส จะเห็นได้ว่าหลวงปู่อยู่ที่ไหน จะต้องมีกองไฟที่นั่น จนกระทั่งมาถึงพิธีอธิษฐานจิต วัตถุมงคล รุ่นเสาห้าบูชาครูณ วัดป่าหนองลม ในครั้งนี้ หลวงปู่สวง ได้เดินทางมาร่วมพิธีปลุกเสกอธิษฐานจิตด้วย มีญาติโยมเข้าไปกราบไหว้มากมาย บางคนก็ถวายสิ่งของบ้าง ถวายปัจจัยบ้าง แต่ครั้งนี้หลวงปู่สวง กลับไม่เผาอะไรทิ้งเลย ซึ่งแปลกกว่าทุกๆครั้ง เพราะปกติแล้ว หลวงปู่สวงจะไม่รับ หรือถ้าหลวงปู่รับไว้ ก็มักจะเอาไปโยนเข้ากองไฟหมด ในครั้งนี้ นอกจากหลวงปู่สวงจะไม่เผาสิ่งของและปัจจัยแล้ว ยังเกิดเหตุอัศจรรย์ท่ามกลางสายตาบรรดาลูกศิษย์ และญาติโยมผู้มีจิตศรัทธาที่มาร่วมงานปลุกเสกอธิษฐานจิตในครั้งนี้ และอีกเรื่องหนึ่งนั่นก็คือสายสิญจน์ที่ใช้ในการทำพิธี มีช่วงหนึ่ง ที่สายสิญจน์ได้พาดผ่านกองไฟ แต่ปรากฏว่าสายสิญจน์นั้น กลับไม่ไหม้ หรือว่าลุกเป็นไฟเลยแม้แต่น้อย ทุกคนในงานต่างอัศจรรย์ใจกันทุกคน หลวงปู่สวง ร่วมพิธีอธิษฐานจิตได้ไม่นาน หลวงปู่ก็กลับ แต่ในระหว่างที่หลวงปู่กำลังทำพิธีอยู่นั้น เป็นช่วงเวลาที่หลวงปู่หมุนมาถึงในพิธีพอดี เมื่อหลวงปู่หมุนเห็นว่า มีคนนั่งเฝ้าหลวงปู่สวงกันอยู่เต็มไปหมด หลวงปู่หมุนจึงเดินตรงไปที่กุฏิ จึงทำให้หลวงปู่หมุน และหลวงปู่สวงไม่เจอกันเลย จนกระทั่งหลวงปู่สวงกลับ หลวงปู่หมุนก็ยังคงอยู่ที่กุฏิเป็นปกติ มีลูกศิษย์ของหลวงปู่หมุน ได้เข้าไปกราบเรียนหลวงปู่หมุนว่า เมื่อครู่นี้ หลวงปู่สวงท่านมาแต่ว่าได้กลับไปแล้ว หลวงปู่หมุนบอกว่า รู้แล้ว เราเจอกันแล้ว แต่ฉันยังบอกท่านเลยว่า อย่าได้เผาเงินเลย รูปของคนในเงินนั้นน่ะ คนไทยเขาบูชากัน แล้วก็ยังมีคนที่เดือดร้อนคนที่ลำบากยากจนอีกมากมายนักที่ต้องการ จึงเป็นอันรู้กันว่า หลวงปู่หมุน ผู้ที่ได้สมญานามว่ามีวาจาสิทธิ์ กล่าวออกมาว่าได้เจอแล้ว ไม่มีทางอื่นเป็นไปได้เลย นอกจากเจอกันด้วยอำนาจสมาธิจิตเท่านั้น เรื่องที่หลวงปู่สวงหยุดเผาปัจจัยนี้ มีข้อพิสูจน์ว่า หลวงปู่สวงท่านได้เลิกเผาตามคำขอของหลวงปู่หมุนบอกจริงๆจากเรื่องที่เล่ากันไว้ว่าหลังจากที่หลวงปู่สวง กลับจากพิธีปลุกเสกอธิษฐานจิต ที่วัดป่าหนองหล่มแล้ว มีอยู่ครั้งหนึ่ง ที่ได้มีคนถวายเงินให้หลวงปู่ถึง 40,000 บาท และหลวงปู่สวงก็ได้รับเอาไว้ โดยไม่ยอมเผาเงิน แต่ได้เก็บเงินจำนวนนั้น นำขึ้นรถไปด้วย นี่ถือว่าเป็นเรื่องที่ผิดปกติวิสัยของหลวงปู่สวง นอกจากหลวงปู่สวงจะใช้กองไฟ สำหรับเผาสิ่งของและปัจจัย ที่ญาติโยมนำมาถวายแล้ว หลวงปู่สวง ยังใช้ไฟ เป็นสิ่งช่วยกำหนดจิตให้สงบ และยังให้เกิดกรรมฐาน ที่เป็นสบายแก่จริตของหลวงปู่สวง ทั้งปฐวีกสิณ คือเพ่งดิน อาโปกสิณคือเพ่งน้ำ เตโชกสิณคือเพ่งไฟ และวาโยกสิณคือเพ่งลม นับได้ว่าเป็นภูตกสิณสี่อย่าง ที่จะทำให้จิตของผู้ปฏิบัติได้บรรลุ สมานสมาบัติได้ง่ายมากขึ้น และยังเป็นประโยชน์แก่ผู้ที่มีจิตฟุ้งซ่าน ผู้ที่เจริญกสิณนี้ จะมีจิตนิ่มนวลแน่วแน่ เป็นคนที่ไม่โกรธง่าย ไม่เกิดโทสะง่าย การเพ่งไฟ หรือเตโชกสิณนั้น เป็นพระกรรมฐาน1 ใน 10อย่าง ที่พระตถาคตเจ้าทรงสั่งสอนไว้ การเจริญกรรมฐานโดยการเพ่งไฟนั้น แม้แต่หลวงพ่อโอภาสี ท่านก็ยังเคยปฏิบัติพระกรรมฐานนี้ และจะเผาไฟทุกสิ่ง แม้กิเลสในจิตใจก็จะถูกเผาไปหมดสิ้น ไม่มีเชื้อแห่งความโลภ โกรธ หลงเหลืออยู่อีก อำนาจจิตที่เกิดจากการเพ่งกสิณไฟยังสามารถรักษาโรคได้ ซึ่งหลวงปู่สวงเอง ยังเคยใช้รักษาอาการป่วย ด้วยการนั่งเพ่งเตโชกสิณ ตลอดระยะเวลา3 วัน 3 คืน ที่หลวงปู่สวง นั่งเพ่งมองที่ดวงไฟตลอดเวลา หลวงปู่จะไม่สนใจเหลียวมองว่า ใครจะทำอะไร หลวงปู่จะนั่งนิ่ง ไม่พูดไม่จา หากใครถามอะไร อย่างมากหลวงปู่สวง จะตอบเพียงว่า เต แปลว่าไม่ โดยหลวงปู่นั่งผิงไฟ ไม่ฉันไม่ดื่มอะไรเลย ตลอดทั้งวันทั้งคืน จนอาการของหลวงปู่สวงดีขึ้นหายเป็นปกติ การใช้กสิณไฟที่เกิดจากอำนาจจิตเป็นสมาธิขั้นสูง ก็ช่วยรักษาโรคให้หายได้ เพราะเมื่อจิตเข้มแข็ง ร่างกายก็จะสดใส มีรัศมีเปล่งปลั่งตามมา เพราะด้วยอำนาจของพลังปิตินั่นเอง หลวงปู่สวง ท่านเป็นพระที่เจริญวิปัสสนาจนได้ฌาน และบรรลุฌานสมาบัติแล้ว จนถึงความที่จิตหลุดพ้นได้ เป็นอรหันต์ในเวลานั้นๆซึ่งหลวงปู่ มักจะพูดสอนอยู่เสมอว่า เธอเจ็ดออยสโลด หมายถึง ทำใจให้แจ่มใสบริสุทธิ์ และเกิดธรรม ที่เป็นตัววิปัสสนา คือการเห็นแจ้ง ด้วยญาณที่หมดจดบริสุทธิ์ รู้แจ้งจริงๆร้อยมาลัยดอกไม้ในโลกล่า มาบูชาปู่สวง สุดหวงหา เหล่าลูกศิษย์ ซึ้งใจ ในเมตตา หลวงปู่สวงมา ศิษย์สดชื่น ทุกคืนวัน อิริเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุทเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาล สัจจัง อิริคิเป ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตาม และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ